วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งผ้าใบ Lucky Friend ไปดูกันครับ เริ่มจากเอามุมผ้าใบเต็นท์ ติดเข้ากับเสาเต็นท์ ตามตำแหน่งนี้ สังเกตด้านในมุมผ้าใบจะมีตีนตุ๊กแก ให้นำไปติดกับเสาเต็นท์ตามตำแหน่งนี้ทำจนครบทั้ง4ด้านครับ จากนั้นให้นำส่วนที่เป็นจั่วหลังคาเต็นท์มาไว้ตรงเสาตรงกลางครับ ต่อไปให้กางเต็นท์ตามปกติ ดันตัวล็อกขาเต็นท์ให้เข้าล็อก ทำครบทั้ง4ด้าน จากนั้นติดตีนตุ๊กแกที่อยู่ด้านในผ้าใบเข้ากับโครงเต็นท์ทั้ง4ด้าน จากนั้นก็ปรับระดับความสูงของเต็นท์ตามการใช้งาน เมื่อกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วผ้าใบเต็นท์จะตึงและสวยงามครับ อย่าลืมนำไปใช้นะครับ คลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับเต็นท์พับ Lucky Friend ไว้รอชมกันนะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเราเต็นท์พับ Lucky Friend